สวัสดีทุกกลับมาแล้วฮะ พี เอ็ม วี กันแล้วฮะ พี เอ็ม วี กลับมาแล้วจริงดิเฮ้ยเพื่อน พี เอ็ม วี เขากลับมาลงคลิปเหรอ เอ้ยจริงเหรอไอ้เหี้ยมึงหลอกกูบอกว่าเฮ้ยไอ้เหี้ย พี เอ็ม กลับมาลงคลิปแล้วพวกมึงเอ้ย มีดีใจเหี้ยแล้วกลับมาลงคลิปก็ดีแค่ไหนแล้วจริงไหมล่ะเออ แล้วข้างหลังผมนี่ก็ อืม ผมว่าน่าจะเป็นบั้งไฟพญานาคแล้วก็ อะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรเนี่ยเพื่อนๆโอ้โหแม่งโคตรใหญ่เลย ไม่มีสับปะรดด้วย เดี๋ยวเปลี่ยนสวนกันนะเปลี่ยนสวนกัน What the fuck กูทำไมกูเปลี่ยนสวนที่ไหนไม่ได้วะ ช่างนะครับ โอเคไปเช็คดูในตลาดเอ้ยไปเช็คตลาดกันดีกว่านะ ครับ อันนี้ก็ อืม ก็เหมือนในต้นคลิปแหละผมมาลงคลิปแล้วแล้วก็คลิปนี้ก็ น่าจะพามาทำ อ่าทำหีมเดี๋ยวทำผลใหญ่กันนะครับ อืม ชิป ชิป อันนี้ไม่ใช่นะสิ่งที่เราจะทำผลใหญ่ก็คือ อืม ซอมบี้เลยสัตว์อยู่ไหนวะ อือหือ มัดรูมไหม มัดรูมไหมทำแล้วเอาไปแจกคนดูอ่า มัดรูมดีกว่าครับเพื่อนๆ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้มีเจ็ดสิบกว่าต้นอ่ะ ผมจะปลูกไว้ตรงนี้นะหลังบ้านผม เอาไอสัตว์ไม่โตให้กูมา อ่าปลูกไปเลยครับ ชิบชิบ ตูมตามตามตูมตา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 ม โอเค เขาจะล้อเลียนผมว่าผมปลูกไม่เป็นระเบียบก็ เรื่องของมึงอย่างเดียวนะครับ อ่ามันรุดน้ำหุ้ย โตแล้วครับอุ้ยยูอะไรวะเนี่ยอุ้ย โอ้โหโตไวมากครับเมต้นเตี้ยๆไอ้เหี้ย ผลผลิตมาร์ลูมกู โอ้ย โอ้โหมีแต่อะไรบ้างวะเนี่ย อะไรบ้างวะเนี่ยทุกคน มาร์ลูมของผม ถ้ากูปลูกหมดนี่กูได้ผลผลิตอะไรเหลือสี่สิบเก้าวัด ปลูกไปเยอะขนาดนั้นเลยเหรอวะ ไม่เป็นไรหรอกนี่ นี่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 เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ย ปลูกให้หมดครับผมปลูกให้หมดเลยนะ ชิป ตอนนี้ผมเหลือไงเอาผมเหลือสามสิบห้านะผมจะปลูกให้หมดเลยนะ มีติโกเด้นด้วยครับเพื่อนๆดูดิ โอเค ผมจะปลูกไปแล้วนะแล้วผมจะ รอให้มันติดนะแล้วเอามาแจกตัวเองนะไปแจกคนดู รอนะปลูก ชิป อ๋อ มันก็ต้องมีสักอันแหละที่ติด golden ไว้นั่นอีกอันหนึ่งอ่ะ จะขอได้ไหมล่ะเพื่อน ฉันขอเลยนะแจนเดล ชึบ เอา ปลูกไม่ได้เฉยเลยเลยวะ ตอนนี้ผมเหลือ สิบสี่ต้นนะครับเพื่อนๆ ปลูกไปเลย โอ้ยเนาะชีวิต ชึบ ชึบ อ่า โอเค โอเค ปลูกฝั่งนี้ด้วยครับ เผื่อดวงแบบว่าดวงไม่เท่ากันนะแต่ละฝั่ง กูคิดไปเรื่องกู หมดแล้วครับเพื่อนๆ ตอนนี้หมดแล้วนะ ตอนนี้ก็ไม่เหลือซอมบี้เหี้ยอะไรแล้วนะ มารดน้ำไปเลยครับ จุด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 เหี้ยอะไรแม่งไม่โตให้กูเลย โอ้ย นี่ครับ อันนี้ติดโกลเด้น เจ๋งเลยว่ะ แต่ว่า อุ้ย นี่ก็แม่งเอ้ยหลอกกู ไม่รู้มันจะติดโกลเด้นไอ้เหี้ยมันหลอกกู ยูเผยเก็บหรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ คงไม่หรอกมั้ง เอ้ย นี่ก็ติดโกลเด้นนี่ไง นี่ไง อะ กูไม่ได้ตั้งใจ มาดูไกลๆก็ได้วะ อ่าตัวแล้วครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ จะมาปลูกเห็ดโชว์เฉย ลาก่อนครับ บ๊ายบาย